นี่ก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคนในวงการบันเทิงปกติแล้วเนี่ยมีข่าวว่าส่งกำลังใจให้คุณหมอพยาบาลตอนนี้ก็ต้องส่งกำลังใจให้กันเองบ้างนะคะสำหรับครูสลาคุณวุฒิค่ะนักแต่งเพลงชื่อดังบอกเลยว่าส่งกำลังใจให้ชุดใหญ่เลยสำหรับพี่โหน่ง ชะชะช่านั่นเองนะคะส่งพลังบวกไปด้วยค่ะพร้อมกับโพสต์ภาพที่คุณครูเนี่ยทานบะหมี่ของร้านพี่โหน่งบะหมี่โหน่งนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ใจความสำคัญที่ครูโพสต์เอาไว้ก็คือการชื่นชมพี่โหน่งบอกว่าถือว่าโหน่งเนี่ยเป็นเจ้านายต้นแบบอีกคนในยุคลี้ภัยโควิดกันเลยนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยต้องปิดร้านตามกฎกติกาของบ้านเมืองเพราะว่าร้านพี่โหน่งเองเนี่ยบะหมี่โหน่งมีหลายสาขานะคะคุณผู้ชมแล้วก็หลายที่ด้วยแต่ว่าไม่ยอมปิดลมหายใจของลูกน้องก็คือพยายามปรับตัวสู้เปลี่ยนร้านเป็นร้าน Delivery ค่ะในจังหวัดที่ Delivery ได้ก็ Delivery ไปส่วนจังหวัดไหนที่ Delivery ไม่ได้ที่นครนายกเองอย่างร้านพี่โหน่งเองพี่โหน่งมายืนทอดไก่ขายแล้วก็ให้ลูกน้องได้มีงานทำนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆครูสลาบอกว่าบอผิดกฎบอปลดลูกน้องค่ะหาทางรอดไปด้วยกันและครูสลายังบอกด้วยว่าชื่นชมที่พี่โหน่งเป็นนายจ้างนำพาชีวิตลูกน้องให้อยู่ไหวในยามวิกฤตแบบนี้ค่ะซึ่งตัวพี่โหน่งเองก็น่าจะปลื้มอกปลื้มใจแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมาไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าพี่โหน่งก็นำข้อความของครูสลาเนี่ยมาโพสต์ต่อพร้อมกับติดอีโมติคอนรูปหัวใจสีแดงด้วยค่ะถือว่าคนบันเทิงส่งกำลังใจให้กันและกันต่อไปนะคะใครอยากจะให้กำลังใจพี่โหน่งก็อุดหนุนบะหมี่โหน่งแล้วก็ทุกๆธุรกิจของพี่โหน่งด้วยละกันนะคะอร่อยนะคะดิฉันเคยทานแล้ว
ใช่เห็นว่าบะหมี่โหน่งของพี่โหน่งเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้ก็ Delivery กันไปก่อนนะจ๊ะ